สวัสดีตอนค่ำครับผมอยู่นี่ก็ลงมายามปลาครับ โอ้ยเขา ล่มแล้วครับผม เริ่มเมีบแล้วครับ หัวล่มออกแล้วเขาก็เริ่มเมีบแล้วครับผม มาครับสีผ้ามาเบิงปลาครับ ใส่ตรงไว้ สีคือบ่เว้นนี่ หมองทางนี่ก็หกหก คนก็บ่ค่อยเที่ยวครับทางคู่หวย เบิง มันสิลงบ่ครับ เออ ขันบ่มายามกับ พี่น้องก็หลาย ขันบ่มายาม มื้อแต่คนสิมายามมายามครับ นี่มื้อแลง พี่น้องหลายโพดพวกหากินกลางคืนพวกนอนบ่หลับ ก็เลยต้องลงมายามครับ มันว่าสิคือบ่ครับ ปลด เป็นตรงครับหมองนี้ มันก็ครับ อ้าวปลดตัวนี้คือบ่ลงวะ สิได้บ่ครับผม บ่หวังเอาปลาซิวน้อยครับหวังเอาปลาปลดไปหยังครับผม สิมีบ่ครับ อ่ะ เห็นดินอยู่ครับผม ไขเบิ่งก่อนครับ อ่าสิมี หลายบ่ สิได้จักโต คันบ่มายามพี่น้องมันก็มายามแทนครับผม แต่ละมื้อแต่ละเว้น อ่ะ เฮ็ดเบิ่งครับ อ๋อครับผม ได้ปลาดุกครับปลาหลดครับผม โอ้ ปลาค่อน้อยก็ตุยละ ลงตะย่ามใดบุนี่ ตัวน้อยๆปล่อยครับผมเดี๋ยวเพิ่นไปแพร่พันธุ์ ปลาค่อน้อยปลาค่อ นี่เอาให้เพิ่นไปแพร่พันธุ์ บ่เอา เอาเอาแต่พวกปลาหลดไปหยังนี่ครับปลาดุกครับผม เอาเอาหมานหมานครับผม โอ้โอ้โอ้ เอาขึ้นไว้ก่อน มัดปากแง่งไว้ก่อนครับผม อ๋อ คืออยู่ครับ มารอบนี้ มื้อเช้านี่ก็ อืม อืม เอาทำนี้กันด้วยครับผมสวัสดีครับ